สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ yaiban สิพาพี่น้องมาเบิ่งช่างเลิกค่ำเด้มื้อนี้ ช่างเฮ็ด ช่างเลิกค่ำมื้อนี้ เทปูนบ่แล้ว เทปูนบ่แล้วก็เลยได้เลิกค่ำว่าซั่น แสงอะไรเนี่ย แสงหยังล่ะหือ ช่างเลิกค่ำจ้ามื้อนี้ เพราะว่าเทปูนบ่แล้ว ก็เลยได้เลิกค่ำมื้อนี้ ธรรมดาสิเลิกแล้วเนาะ 17 นาฬิกาจะเลิกแล้ว เอารถมาเทแล้ว แต่ว่ามันบ่แล้วเนาะ เอารถโม่ปูนมาอยู่ แต่ว่ามันบ่พอเนาะ ก็เลยได้เอาสมมือบัดนี้ สมมือร่วมแรงร่วมใจกัน แสงอิหยังเนาะนี่เนาะ นี่มันแสงอะไรเนี่ย ได้เลย สมมือสม แสงนี้มาจากไหนเนี่ย แสงอิหยังพี่น้อง ช่างกะไคแน่ว่ามันช่างอยู่บ้านนี่เนาะจ้ะเนาะ ช่างอยู่บ้านเราเอง เพราะว่า หจก. เป็นคนบ้านเรา แสงอิหยังเนาะนี่ งงจังเลย มื้อนี้ช่างมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ประมาณ 12 13 คน แต่ปานนั้นก็บ่แล้วอยู่จ้า เทคานบนเนาะ คานบน มื้อวานเทไปแล้วครึ่งหนึ่ง มื้อนี้เทไปอีก บัดนี้บ่แล้ว เอารถโม่มากะบ่พอเนาะจ้า ปูนบ่พอ ก็เลยต้องสมมือใส่บัดนี้ สมมือใส่เลย ร่วมด้วยช่วยกัน แป๊บเดียวก็แล้ว ผู้ขึ้นข้างบนก็มี ขึ้นข้างบนมีประมาณสองสามคน จ้า ชมไปจ้า ชีวิตกรรมกรก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ก่อน yaiban ก็เคยไปเฮ็ดนำเพิ่นอยู่ เป็นแม่ญิงก็จริง ได้ขึ้นสูงๆ ก็ได้ขึ้นเด้อจ้า ขึ้นไปมัดเหล็กสูงๆ พุ้นล่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ yaiban แหน่เด้อ